ซีบ่าวเติ่งเบิดซุผู้ซุคนเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอังคาร ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หรือซาวเท่าใดนี่ล่ะครับ โอกาสมาไลฟ์สดอีกครับ บ่ได้สร้างเวียกสร้างงานหยังยามมื้อเช้า เบิ่งบรรยากาศครึ้มครึ้มลมเย็นเย็นยามมื้อเช้าพี่น้อง นำทุ่งไร่ทุ่งนาเขียวเขียว สวัสดีสามหมื่นท่านแรกพี่น้อง เข้ามาเบิ่งมาชมกัน พาย่างเลาะทุ่งไร่ทุ่งนา ฝนก็สิย้อยลงมาอีกแล้วพี่น้อง กับบรรยากาศตอนเช้าเช้าประมาณหกโมงครึ่งครับ ย่างนำทางดำเสยคือกันพี่น้อง เปิดค่าการมองเห็นบ่คัน คาแต่ไลฟ์สดได้รถชนพอดีพอดี เอ้อ พญาคำมาส่องเบิ่งข้าวบ่
บางยา
โอ้ อันนี้ครับ มันก็มีน้ำแหน่ ก็ปูรับประทานแล้ว บรรยากาศยามมื้อเช้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีน้ำมาจ่อแจ๊ะแล้ว นี่เป็น เป็นสวน ปลูกสารพัด ใส่ต้นยางนา ต้นพะยูง ต้นประดู่ มีพะยูงเวียดนาม ข้าวหลังจากเพิ่นแล้งไปว่างหั้นนะ ยังบ่ทันเซาเหลืองอยู่ครับ กำลังสิฟื้น อันนี้ก็เป็นสาหลวงจกฟรีพี่น้อง จกฟรี ทางอาจสิเละแหน่ อันนี้เป็นต้นพะยูงไทยพี่น้อง ได้ปีหนึ่งพอดีแต่ว่าท่วมหัวแล้ว ปลูกใส่คูสาไว้ ขอบคุณที่ผู้เข้ามาเบิ่งมาแยงเด้อครับ สามหมื่นท่านแรก ไลฟ์สดเป็นเทื่อที่สอง เปิดค่าการแนมเห็นว่าซั้น จักสิแนมเห็นปานใดดอก เฮ็ดหยังก็พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย แต่ที่โตนชาติ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ น่าสิตกมาอีกอยู่ ลมวีวีเลย อันนี้ทางปกติมันสิบ่เละปานนี้ครับ พอดี อบต. เพิ่นใจบุญสุนกุศล เพิ่นเอาดินดากกับดินเหนียวมาเทให้ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่ดอก ติดล้อรถเบิ่งบ่เป็นบาดนี้ เพิ่นก็ขนหินมาให้นำ หินก้อนเช้านี่โคโลเคเลนี่ เก็บไปทุบเบิด แต่ที่โตนชาติ อยู่ดีบ่ว่าดี <laughs>
บรรยากาศดีดีบ่
เออ ไลฟ์สดเบิ่ง
เออไรเบิ่ง
เอ้า คือพากันไปอยู่พู้นเบิดแล้วพู้น
ก็จังว่าอะไรเนี่ยนี่ มันเป็นจังไดก็ยัน น้องคือบ่ฮู้ภาษา
หมาก็ม่วนมันครึ้มหลาย เจ้าแต่สิ
คึมแล้วเฮาหันว่าฝนสิมีมื้ออื่นมาฮอดแต่มื้ออื่น
เออ ไคกว่ามันบ่ตกอยู่ดอกนี่มัน
รอเดือนกรกฎาคม
มันมาส่ำ
มันก็ลงว่าได้ร้อยอันร้อยดำหน้าเขา
มันมาส่ำนี้ก็ถือว่า
เออแต่ยังดีดอกมัน
บุญกุศลแรงแล้วล่ะนี่
แห้งที่สุดบ่
แม่น
อืมเอาซ้ำ
แฮ่งเหี่ยวแฮ่งแห้งเบิดเมื่อกี้นี่
แค่หน้านี่ก็ขาดเนาะ
แม่นหยังคือไล่มันเมือบาดนี้
หัวมันอยู่ถนนเนาะ
โอ้ เออ มันสิได้รู้ว่านรก นรกมีจริง <chuckles> เดี๋ยวก็ได้ฝังแบบอีเหี้ยน <chuckles>
เออเอามันก็เอาอีเหียนตายจังบ่
โอ๊ย แต่โดนแล้ว
เอาแม่
รถเด็กน้อยน่ะถอยเหยียบมันแล่นสวนหน้าสวนหลัง
โอ้ย
ก็
บ่คืนมันยังบ่ตายจักเทื่อย้อนล้อรถ
ก็ป่วย
อีเหียนตายดอก
ก็เหยียบท่อน ท่อนเอวนั่นนะ บัดก็พา
ตาย
พาไปหาหมอ มันก็ลากไปแนวมันไปหั้นไปนี่นะ อยู่หั้นน่ะ มันก็แผลก็บ่หลายเดะ แต่ว่ามันช้ำใน บาดก็ป่วยได้สี่ห้ามื้อ
ว่าบ่เห็นอี
แม่น ครับ สวัสดีเด้อครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาแยงช่องบ่าวเติ่งพาทิ โอ๊ย บ่ได้เอาแว่นตามาอีก บ่เห็นหุ่งเลยบาดนี้ สวัสดีครับหมดซุผู้ซุคนครับ <chuckles> ลืมพกแว่นตา ต้องใช้แว่น แว่นแล้วครับ บ่เห็นหุ่งเลย เห็นแต่แวบแวบ ไทย Channel ครับ แม่นบ่ครับ ขอบคุณหลายหลายเด้อครับ ครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรา เดี๋ยวแอบลงทางก่อนครับ เดี๋ยวรถสิเหยียบ ไทย Channel แม่นอยู่ครับ สายตำทุกบ้านเพิ่นว่า <chuckles> สายดันทุกบ้านแม่นบ่ อิหยังน้อผู้ใดมายำน้อบาดนี้
อืม โอ้
เอา อั่น ของมาให้เด็กน้อยบ่ โอ้ ยายก็ไปนำบ่นี่
อ่า อืม
กำลังไลฟ์สดอยู่
คือ
อ้อ จุดเดียว
พอหาเบอร์หนึ่งหัวเบอร์สามว่ะ
อันนี้ฮอดบ้านฮอดเรือนแล้วพี่น้อง <chuckles> ยังบ่ทันได้ไลฟ์เต็มรูปแบบเลยครับ เดี๋ยวขอแว่นตาก่อนบาดนี้ เห็นหุ่งแล้ว โอ้ ช่องไทย Channel สายดันทุกบ้าน กราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายเด้อครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาเบิ่งให้ มีโอกาสก็สิไปเยี่ยมยามถามข่าวเบิดซุบ้านเบิดซุผู้ซุคนครับ อันนี้บรรยากาศรอบบ้านครับ แว่นก็แบบใส่ย่างบ่ได้เด้อพี่น้อง ใส่ย่างแล้วล้มเลย ต้องอยู่กับหม้อง ครับ ก็สิ ขออนุญาตอำลาพาจากกันเท่านี้เด้อครับ เดี๋ยวเทื่อหน้าก็พ้อกันใหม่ เดี๋ยวสิไปนั่งไลฟ์แบบจังจังเลย จังจังหมายถึงว่า เลือดบ่แล่นครับ แขนขาจังเบิด ไปบ่เป็นเลย ขอบบุญขอบคุณไทย Channel หลายหลายเด้อครับ ดันทุกบ้านบ่ครับ ขอบบุญขอบคุณหลายหลายครับ ครับ สวัสดีครับ